สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ใครตามหารถเก๋งในสไตล์ crossover ที่บอกเลยว่าวันนี้ไมล์น้อยๆนะฮะพลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆครับกับคันนี้เลย 2016 Honda HR-V 1.8 E Limited ไมล์ 50,000 Honda HR-V 2016 ครับบอกเลยใครตามหาเจ้าตัวนี้อยู่พลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆเพราะวันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะกับคันนี้เลย 2016 Honda HR-V ตัวรองท็อป 1.8 E Limited ใหม่ 50,000 โอ้โหสุดยอดเลยนานๆมาทีนะใหม่ 50,000 และต้องบอกว่าจริงๆเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะฮะแต่เจ้าของเดิมนี่เขาไม่ยอมให้เราถือลอยเพราะฉะนั้นเขาบังคับโอนเป็นชื่อกระผมนะนัด19แต่จริงๆรถมือเดียวนี่แหละนะฮะอ่ะตัวรุ่นนี้ตอนออกห้างรถใหม่ป้ายแดง 1,50,000 บาทนะจะรองจากตัวท็อปอย่างเดียวก็คือไม่มีซันรูฟนะฮะซึ่งใครไม่อยากได้ซันรูฟอยู่แล้วเล่นตัวนี้เลยได้ไมล์ 50,000 ด้วยนะเป็นโมเดลผลิตปี 2016 แท้ๆรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อขึ้นเต็มราคาเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่อายุของเขา 8 ปีเพราะฉะนั้นเรื่องของการเคยเก็บสีมันมีอยู่แล้วเป็นธรรมชาตินะฮะวันนี้ทำขึ้นมาแล้วสวยงามมาดูพร้อมกันเลยนะฮะว่าเราทำขึ้นมาแล้วสวยขนาดไหนมากกระจังหน้าตัวแรกก่อนไมเนอร์นะฮะก็จะเป็นงานพลาสติกสีเทาเข้มเกือบดำแล้วก็ตรงกลางจะคาดด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆโลโก้สวยเด่นๆเลยไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์คู่เลยนะครับสำหรับตัว E-Limited นะฮะโคมไฟนี่ยังใสปิ๊งเลยยังดูดีมากๆมีไฟตัดหมอกให้ในตัวด้วยนะฮะโคมไฟหน้าสองฝั่งใสปิ๊งเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้สวยงามสีสันฝาโปร่ง จำได้ว่ามีเก็บนะฮะเพราะตอนเข้ามาจำได้ว่ามีสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับก็เลยเก็บฝาโปร่งให้ด้วยมาด้วยสีเทาเงินสี Lunar Silver โอ้โหออกแดดสวยมากนะครับเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปก็ยังบางใช้ได้กันชนก็เก็บฮะจำได้ว่ามีถลอก มีถลอกพอสมควรก็เลยเก็บให้นะส่วนใหญ่จะเป็นพวกสะเก็ดหินหรือว่าถลอกขนมงขนแมวก็เก็บให้นะฮะ สองชิ้นหน้าเก็บให้เรียบร้อย แถบขวาบางชิ้นก็ทำบางชิ้นไม่เยอะเราขัดให้นะฮะบางชิ้นไม่เยอะเราขัดให้อย่างเดียว แต่วันนี้ทำออกมาแล้วก็ถือว่าสวยครับแถบนี้สวยเนียนใสใช้ได้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งแถบนะครับเคาะไปก็จัดว่ายังบางนะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ของอายุรถ8ปีนะถือว่ายังค่อนข้างบางมือจับ โครเมียมมี Smart Entry ด้วยนะครับ มีฟิล์มมีกันสาดแถมมาจากเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ หลังคารุ่นนี้จะไม่มีซันรูฟนะครับ ซึ่งใครไม่อยากได้อยู่แล้วก็เล่นตัวนี้แหละนะครับจะได้หมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมนะหลังคาผมไม่ได้ยุ่งอะไรนะผมล้างน้ำอย่างเดียวเคาะไปก็ยังสวยท้ายยังบาง ส่วนล้อหน้าขวาก็แม็กเดิมๆลายเดิมๆโรงงานนะฮะหน้าเงาร่องดำ โดยรวมก็ใช้ได้มีริ้วรอยจากการเบียดฟุตบาทเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดอะไรที่เหลือภาพรวมยังถือว่าสวยส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโยโกฮาม่าเลย นะครับโยโกฮาม่า Blue Earth E70 เบอร์ 21555 R17 ปียางก็ยังใหม่มากนะครับ 2022 นะครับดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะค่อนข้างลึกเลยใช้ได้อีกสัก3ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมคันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยครับแม็กหลังขวาก็โอเคนะใช้ได้ภาพรวมถือว่าสวยมีถลอกเบาๆนิดเดียวตามขอบไม่น่าเกลียดอะไรได้ยางปี 2022 ของโยโกโอ้โหดอกสวยนะครับ คู่หลังสวยมากดอกลึกๆเลยครับใช้กันได้อีกยาวซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังขวา เปิดออกมาแล้วสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรขอบยางยังเหนียวมากเม็ดอาร์คดึงออก ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามด้านบนเลยละกันเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในประตูสวยๆแห้งๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นน็อตเดิมไม่มีขยับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดไม่มีงัดแงะอะไร เสาคนขับหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดเลยนะครับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับอะไร มาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นทรงฮัชแบ็ก5ประตูเท่ๆมีสปอยเลอร์หลังมาให้ในตัวมีไฟเบรกให้เรียบร้อยเติมได้ถึง E85 เลยกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายซ้ายสวยมากฝาโปร่งหลังไม่ได้ยุ่งอะไรขัดให้อย่างเดียวฝาท้ายสวยไฟท้ายซ้ายขวาสวยมากกันชนหลังก็รู้สึกเก็บสีให้นะฮะ เพราะว่ามีถลอกตอนเข้ามาวันนี้สวยมากเนียนเลยครับท่อนท้ายสวยโอเคใช้ได้ ฝาโปรงหลังรุ่นนี้เปิดปิดด้วยมือนะครับเปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยงามไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรฝาโปรงหลังน็อตเดิมทุกตัวครับไม่เคยถอดเลย ฝากระโปรงหลังน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาโปรงหลังก็เดิมหมดครับแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรด้านหลังมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยแล้วดูพื้นที่ด้านหลังสิครับโอ้โหกว้างมาก พรมด้านไม่ใช่สักหลาดด้านล่างก็ยังสวยใช้ได้นะฮะเปิดมาแล้วก็จะมีแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบ นะแผ่นโฟมอะไรยังสวยมีล้ออะไหล่ด้วยล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะครับ ด้านหลังเดิมหมดครับแห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้งจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิม ยังบางๆป้องๆใสๆเลยนะแถบซ้ายกันต่อนะครับบางชิ้นก็ขัดบางชิ้นก็ทำวันนี้ทำออกมาแล้วสวยมากเนียนกริบครับ สวยมากเคาะไปก็ยัง บางด้วยนะนี่ <laughs> สุดยอดเลยนะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆได้ Smart Entry 2 ฝั่งซ้ายขวาฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมแถมมาขอบคุณมากดิสเบรก4ล้อแม็กหลังก็สวยนะหน้าเงาร่องดำ ถลอกมีบ้างเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดครับไปตามนี้ได้เลยยางโยโกฮาม่าปี 2022 ดอกยังสวยมากครับดอกยังลึกยังเต็มใช้กันได้อีกยาวนะครับซุ้มล้อสวยงามอันล้อสุดท้ายมีรอยบ้างนิดหน่อยจะรอยอาจจะเยอะกว่าวงอื่นแต่ภาพรวมแล้วดูก็โอเคนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยเดิมๆดีกว่าครับแม็กเนื้อเดิมๆหนาๆอย่างเงี้ยดีแล้วถ้าไปปาดเดี๋ยวโอกาสที่ลมรั่วซึมตามขอบน่าจะมีก็ขออนุญาตไปตามนี้เลยละกันยางได้โยโกฮาม่าปี 2022 นะครับดอกยังสวยมากใช้กันได้อีกหลายปีนะครับซุ้มล้อสวยงาม ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติกเกอร์อยู่ครบสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูน็อตเดิมหมดนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นสติกเกอร์ครบทุกแผ่นไม่มีงัดแงะน็อตเดิมทุกตัวแผ่นเบรรุ่นนี้อยู่ซ้ายฮะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่องยนต์ R18ZF 1208737 ตัวถัง MRHRU GP 102607 เสาหน้าซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม สวยงามซอกในแห้งสนิทหมดทุกตัวหมดทุกซอกเลยน็อตก็เดิมๆไม่มีขยับอะไรนะฮะเดี๋ยวดูก่อนเดิมหมดนะภาษีต่อแล้วสิงหาหมดปีหน้าขอบคุณเจ้าของเดิมมากใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Honda เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.8 iVTEC เบนซินล้วนๆเกียร์ auto CVT ฮะเครื่องยนต์ตัวนี้141 แรงม้าครับเป็นบล็อกเดียวกับพวก Honda Civic นี่แหละเติมได้ถึง E85 เลยนะฮะอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะถ้าวิ่งทางยาวได้ไม่น้อยครับ 50,000 โลไมล์แท้ๆเลยเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับ นะครับแก้มขวานะฮะน็อตอะไรวะเนี่ยรูกลมคมกริบนะตัวอักษร 30R คมๆเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาผิวแห้งๆเลยเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบมีเบรก ABS ด้วยนะ ซับในมองลงไปน็อตเดิมหมดนะฮะ ด้านล่างเดิมหมดนะฮะแชสซีแห้งๆแต้มสีหัวน็อตยังอยู่เลยนะฮะคานหน้าดูง่ายไม่มีอะไรบังฝั่งขวานี่จะเป็นตัวอักษร 7AR นะฮะรูกลมๆเม็ดอาร์คสวยมากเรียงตัวชัดเจนแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี่เกินหรือยังเกินแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ฝั่งซ้าย 7AL นะฮะเม็ดอาร์คสวยๆเลยเบ้าโช้คสวยมากแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝั่งซ้าย 30L คมๆแก้มเดิมหมดนะฮะซอกในน็อตเดิมๆเลยฝากระโปรงก็เดิมครับน็อตไม่เคยถอดสุดยอดสติกเกอร์เนียนๆเลยครับกันร้อนสวยมากสติกเกอร์อยู่ครบเลยเนียนทุกแผ่นฮะผิวพรรณแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นแนวซิลิโคนเดิมๆโรงงานสติกเกอร์ครบทุกแผ่นเลยนะฮะรูกลมคมกริบน็อตไม่มีกระชอกเลยฮะสุดยอด วิ่งน้อยไม่พอเดิมด้วยนะฮะคันนี้เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะไปได้เบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะฮะตัวเบาะเป็นหนังแท้นี่ลายนี้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วสวยมากเพราะว่าไมล์แค่ 50,000 ครับสวยจริงๆเป็นหนังแท้สีดำนะฮะแล้วก็ตัวเบาะใช้ได้นะฮะฟอกขึ้นมาสวยมากเหี่ยวย่นก็นิดหน่อยตามอายุแต่ภาพรวมถือว่าสวยแถมเลขตัวถังให้หน่อยตัวนี้ดูไม่ยากครับ MRHRU ลงท้าย P102607 นะฮะ แผงข้างเดิมหมดจากโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะยังสวยมากเลยหนังสีดำนะพลาสติกสีดำสวยมากเนียนๆเลยฮะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาอะไรลามีน่ายังสวยใช้ได้ขอบคุณมากฟิล์มหลังก็โอเคยังใช้ได้นะฮะแผงด้านหลังก็สวยนะครับสวยมากห้องโดยสารกว้างนี่ดูด้านหลังดิ พลาสติกยังไม่แกะเลยเห็นได้ชัดว่าขับคนเดียวแน่นอนฮะคันนี้ตัวเบาะด้านหลังก็สวยครับสวยจริงๆเป็นหนังแท้สีดำเนื้อเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานสภาพเนียนจริงๆนะครับ ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนเฉยๆนะฮะไม่มีร่องวางแก้วน้ำอะไรให้ตัวเบาะนะครับพับได้หลากหลายคล้ายๆ Honda Jazz เลย ก็คือพับยกได้เนาะแบบนี้เอาไว้วางของแนวตั้งได้หรือว่าจะพับราบลงมาเหมือนแจ๊สเลยก็ได้นี่คือพับราบแบบเรียบไปเลยนะฮะแยก 60-40 ด้วย แผงด้านหลังเป็นงานพลาสติกสีดำมีรอยนิดหน่อย นะนิดหนึ่งนะครับด้านหลังซ้ายขวาโอเคสวยใช้ได้ริ้วรอยดูแล้วก็ไม่มีอะไรด้านล่างมีรอยนิดหน่อยนะฮะคงจะขนของกันบ้างเบาๆนะพลาสติกยังไม่แกะเลยเดี๋ยวไปแกะกันเองเบาะนี่คือข้อดีของเขาเลยนะฮะพับราบแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นเอามาขนของนี่ได้เยอะเลยหรือว่าจะเอาไว้ท่องเที่ยวก็เอาเบาะมาวางนั่งกินลมชมวิวปิกนิกได้นี่แม่เข้าท่านะฮะเดี๋ยวไปลองนั่งกันดีกว่าตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะปรากฏว่าเหลือครับยังไม่ติดเข่าโอ้สุดยอดห้องโดยสารถือว่ากว้างนะครับใช้ได้เลยหัวหมอนปรับความสูงได้ด้วยนะนี่นะฮะองศาการเอนลงได้อีกไหม ไม่ได้ได้แค่นี้นะ องศาการเอนลงได้แค่นี้นะแต่ก็ถือว่าเอนเยอะแล้วล่ะนั่งสบายใช้ได้ เบาะเลื่อนไม่ได้นะฮะแต่ว่าพับแยกได้ 60-40 นะองศาการเอนอ๋อลงได้นิดนึงได้แค่นี้ได้2ระดับเลเวลประมาณนี้เนาะ ตัวเบาะนี่ข้อดีของเขาก็คือพับได้ทั้งแบบราบแล้วก็แบบยกแบบนี้ก็ได้นะฮะนี่เอาไว้ขนของ วางของวางต้นไม้นี่สบายเลยนะฮะ อ่ะแผงประตูสวยมากครับเนียนๆใสๆเลยนะฟิล์มก็ยังสวย ประตูสุดท้ายหน้าซ้ายสวยเช่นกันครับ4บานสวยเนียนหมดทั้ง4บานฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะครับเบาะไฟฟ้าคนขับตัวเดียวนะฮะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือตัวนี้เบาะสวยมากนะครับดูแล้วขับคนเดียวแน่นอนครับคันนี้เดี๋ยวไปลองขับกันไปกุญแจรุ่นนี้จะเป็น immobilizer นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์น้อยสุดๆเลยฮะกับรถ8ปีไมล์50,000นะครับ53,000 โลโอ้โหน้อยจริงๆเปิดแอร์ก่อนฮะแอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้7ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วยนะครับ ปรับทิศทางก็ดิจิตอลนะฮะโอเคคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำ แข็งๆยังสวยมากครับเนียนๆกริบๆเลยส่วนถุงลมด้านหน้า4ใบ ที่เบาะอีก2เป็น6ที่เสาด้านหลังอีก2เป็น8ถุงลม8ลูกพร้อมเบรก ABS ครับ หน้าจอเดิมๆติดรถมาจากโรงงาน Honda ให้เรามาเป็นสเปคนี้เลยไม่ใหญ่มากประมาณ5นิ้วนะฮะเป็นระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้มี AUX USB และอะไรอ่ะ HDMI ก็เป็นระบบสัมผัสนะใช้ไม่ยากต่อมือถือเล่นเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้นะ มีอะไรบลูทูธ ต่อ iPod FM AM ครบกล้องหลังมีให้3มุมมองเดี่ยวนะฮะตัว E Limited จะเป็นกล้องมุมมองเดี่ยวแบบนี้มีเส้นกะระยะให้นะครับ โอเคด้านล่างก็จะมีคอนโซลด้านล่างด้วยนะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะเดี๋ยวมันคืออะไร มองไม่เห็น power outlet รูเดียวใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ไว้วางของกระจุกกระจิกส่วนด้านบนนะฮะหัวเกียร์คันเกียร์คล้ายๆตัวท็อปเหมือนกันเลยนะฮะเป็นเกียร์ CVT มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้นะฮะแล้วก็ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำดีมากเพราะว่าให้มาค่อนข้างลึกวางแก้วสูงได้ไม่หกแน่นอนนะครับคอนโซลตรงกลางถือว่าสวยนะดูดีมากๆเลยที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนุ่มๆเลื่อนได้นิดนึง แค่นี้ ส่วนด้านในเก๊ะเล็กๆนะใส่อะไรไม่ค่อยได้หรอกเล็กๆนะพวงมาลัยมี ไม่ใช่อะไรอ่ะ paddle shift นะสำหรับเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายๆที่หลังพวงมาลัย นอกจากนี้ก็มี cruise control นะมี multi function นะฮะรับสายโทรศัพท์ เปลี่ยนเพลงเพิ่มลดเสียงโลโก้ยังสวยนะฮะ เนื้อพวงมาลัยสวยมากวัสดุนี่เนียนเลย เนียนกริบเนียนกริบนะสวยมากนะครับปรับได้4ทิศทางนะจำได้ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบฮะกระจกไฟฟ้านี่ auto คู่หน้าเลยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาดีมาก central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็มี โหมดการขับขี่แบบประหยัดนะฮะระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะฮะอันนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าเพดานมีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวงเพดานที่บังแดดมาด้วยสีเทามีกระจกมีไฟส่องสว่างให้ สองฝั่งเลยเพดานสวยมากครับสักหลาดสีเทาสวยๆเนียนๆเลยครับดูดีมาก เจ้าของเดิมทำอะไรไปเข้า Honda ไปเมื่อไหร่ เข้า Honda ไปเมื่อตอนกุมภาที่ผ่านมานี่เองนะ ไมล์ 48,000 ขยับไปนิดเดียวเองถึงกำหนดอีกครั้ง 58,000 ยังไม่ถึงนะฮะ แบตเตอรี่ test good แบตเตอรี่ยังใหม่มากเลย ใหม่มากเลยทำไมมันเกินปีแล้วไม่เป็นไรก็อายุมันเกิน6เดือนนะแบตเตอรี่ถึงมันกำลังไฟมันดีเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้เลยละกันนะฮะ อ่ะเกะซ้ายแฟ้ม มีให้นะคู่มือใช้งานมีให้นะฮะ แล้วก็ สมุด คู่มือหน้าจอเครื่องเสียงมีให้นะฮะสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะมีให้นะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวผู้ชายขับนะครับ ออกรถฮะกลางปีฮะกรกฎาคม 2016 แท้เลยนะครับสี Lunar Silver Metallic ยอดนิยมนะฮะ เลขเครื่อง R18 ZF 1208737 รุ่น E Limited นะครับ แล้วก็เลขตัวถัง MRHRU P102607 นะฮะเดี๋ยวนี้ในบุ๊กอาจจะไม่ได้ลงหรือไม่ลงไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้ระบบออนไลน์เข้าคอมดูจากใบนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อตอนกุมภานะครับ สำเนาทะเบียนรถกันหน่อยเซ โมเดลผลิตปี 2016 แท้เลยป้ายกรุงเทพครับ จริงๆต้องบอกว่ามือเดียวนะซื้อเงินสดด้วยแต่ว่าเขาไม่ยอมให้ถือลอย <laughs> บังคับโอนนะ ถ้าไม่โอนไม่ขายเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นชื่อนัด19อยู่นะฮะอ่ะสีเทาเดิมโรงงานนะฮะเลขตัวถัง MRHRU 5860 GP 102607 เครื่องยนต์ R18ZF 08737 ครับเบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้าลองขับกันเลยฮะไป เครื่องยนต์ 1.8 ลิตร ก็จะเป็น ตระกูลเดียวกับพวก Honda Civic นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องพละกำลังนี่สุดยอดอยู่แล้วนะ141 แรงม้าออกตัวไปพุ่งเลยนะฮะโอ้โหเหมาะสำหรับวิ่งไกลๆได้หมดเบรกจึกเลยช่วงล่างยังแน่นมากเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นเลยนะฮะมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะครับนี่ตามสเปคโรงงานพวงมาลัยแน่นมากนะฮะจับแล้วกระชับ firm ๆจับแล้วมั่นใจ แล้วก็ไม่ได้หนักด้วยนะครับค่อนข้างเบาใช้ได้เลย นะครับ เรียกว่าด้วยขนาดนี้กำลังดีมากๆนะฮะสำหรับใครที่ใช้งานหลากหลายคือใช้ทั้งใกล้ทั้งไกลวิ่งไกลวิ่งต่างจังหวัดหรือในเมืองอะไรเงี้ยผมว่า กระทัดรัดดีค่อนข้างคล่องตัวนะครับ วงเลี้ยวกันหน่อย อ๋อ วงเลี้ยวแคบใช้ได้ฮะ เหลือๆเลยนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะเหลือเป็นเมตรเลยเรียกว่าความคล่องตัวสุดยอดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้เก๋งขนาด กลางที่เป็นทรง crossover และอยากได้รถที่มันสเปคค่อนข้างหลากหลายยืดหยุ่นใช้งานได้ค่อนข้างกว้างนะฮะแล้วห้องโดยสารมันกว้างนั่งสบายจุสัมภาระได้เยอะนะฮะก็แนะนำเลยตัวนี้คุ้มมากๆนะเพราะว่าไมล์นี่แค่ 50,000 แล้วนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะราคาจาก1,050,000เหลือเท่าไหร่ไมล์แค่ 50,000 ไปดูครับไป Honda HR-V 2016 ครับสุดยอดรถในฝันของใครหลายคนวันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะจริงๆต้องบอกว่ารถบ้านมือเดียวเลยแต่ว่าเจ้าของเดิมนี่ไม่ต้องการให้เราถือลอยเพราะฉะนั้นเขาบังคับโอนเป็นชื่อนัด19เรียบร้อยนะฮะแต่จริงๆใช้คนเดียววันนี้เป็นตัวรองท็อปก็จริงแต่ได้ไมล์น้อยสุดๆเลยครับ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองโมเดลผลิตปี 2016 แท้เลยเป็นรุ่น 1.8 E Limited ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงตอนออกห้าง 1,50,000 บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับใช้ไปแค่ 50,000 โลเท่านั้นเองนะฮะวันนี้ฮะจาก 1,50,000 ราคาสุดประหยัดเลยหน้าร้าน Walk In เราตั้งขาย 499,000 บาทโอ้โหนี่ก็ถูกเกินครึ่งแล้วนะฮะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีลดให้เลยราคาพิเศษเหลือเพียง 479,000 บาทโอ้โหสุดยอดเลยนะไมล์ 50,000 เท่านั้นเองวันนี้ราคาหล่นจากป้ายแดงไปเกินครึ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่อย่าช้าเด็ดขาดนะฮะตัวนี้ E Limited ด้วยนะอ่ะราคานี้ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิม มี warranty ให้ด้วยครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการ ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ ฮอนด้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย Honda HR-V ครับ 1.8 E Limited คันนี้ได้เบาะไฟฟ้าฮะ แล้วได้ไมล์น้อยสุดๆเลยครับ 50,000 โล โอ้โห บอกเลย ใครตามหาอยู่ add ไลน์เลย ด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวไปทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com